ดีเจมะตูมดีใจและยินดีดิวอริสรากำลังจะได้เป็นแม่คน เรียกว่าเซอร์ไพรส์เหล่าเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนางร้ายหน้าสวย ดิวอริสรา ควงว่าที่เจ้าบ่าวเซบาสเตียน ออกมาประกาศข่าวดีกำลังเป็นว่าที่คุณแม่คนใหม่ หลังกำลังตั้งท้องลูกคนแรก เช่นเดียวกับดีเจมะตูมเตชิน เพื่อนรักและหนึ่งในคนที่เดินทางไปร่วมงาน ก็ได้โพสต์ภาพคู่สาวดิวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเผยความในใจว่า ไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไงดี จากที่เที่ยวเล่นด้วยกัน จนวันนี้เพื่อนกำลังจะเป็นแม่คน ดีใจและยินดีด้วยมากๆนะดิว รักและจะ support ทุกเรื่องตลอดไป โดยทางสาวดิวก็ได้เข้ามาตอบกลับมะตูมว่า รักเสมอและยินดี ดีใจที่เป็นเพื่อนและเห็นเติบโตไปด้วยกัน งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกับสาวดิวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ